หากคุณมีความฝันอยากจะสร้างธุรกิจในขณะที่วันนี้คุณยังทำงานประจำอยู่ครับ สิ่งแรกที่คุณจำเป็นต้องเริ่มทำคุณรู้ไหมว่ามันไม่ใช่ความรู้ด้านธุรกิจ มันไม่ใช่ความรู้ด้านการตลาด ความรู้ด้านการขาย หรือว่าเงินทุนอะไรที่คุณมีเลย แต่มันเริ่มจากการใช้เงินของคุณ นิสัยการใช้เงินของคุณครับ ดังนั้นถ้าคุณคิดจะเริ่มต้นทำธุรกิจครับ สิ่งแรกที่คุณต้องทำนั่นก็คือคุณต้องปรับวิธีการใช้เงินก่อนครับ ในชีวิตคนเราครับมันจะแบ่งการใช้เงินเนี่ยออกเป็น 2 ประเภทหลักๆ นั่นก็คือการบริโภคแล้วก็การลงทุนครับ การบริโภคคืออะไรครับ การบริโภคก็คือการเอาเงินไปใช้จ่ายสำหรับกินใช้แล้วก็หมดไป ส่วนการลงทุนคือการเอาเงินไปใช้จ่ายกับสิ่งที่มีโอกาสให้ผลตอบแทนกลับมาครับคำถามคือทุกวันนี้เงินเดือนที่คุณได้รับ คุณแบ่งสัดส่วนการใช้จ่ายเงิน 2 ประเภทนี้ยังไง ซึ่งผมพนันเลยครับว่ามนุษย์เงินเดือนส่วนใหญ่เนี่ยแทบจะใช้เงินเดือนทั้งหมดที่ได้มาไปกับการบริโภค 100%ไม่ว่าจะเป็นการสังสรรค์ทุกวันศุกร์การกินหรูการอยู่แพงการซื้อของแบรนด์ แล้วก็บอกว่าให้รางวัลตัวเองที่อุตส่าห์ทำงานหนักมาทั้งเดือน ผมไม่ได้กำลังจะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดนะครับ เพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์ใช้เงินที่ตัวเองหามา ซึ่งถ้าหากคุณอยากจะเป็นมนุษย์เงินเดือนไปจนตาย มันก็ไม่ได้ผิดอะไรหากคุณจะใช้เงินที่หามาทั้ง